สวัสดีครับผม sanim nouw Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันและหนึ่งคลิปนะฮะในการรีวิวอาวุธปืนนะฮะแต่ก่อนจะรีวิวนะฮะชี้แจงเล็กน้อยนะครับ ประเด็นแรกเลยนะครับ ปืนตัวนี้นะครับ ก่อนผมจะรีวิวนะครับ ผมเคลียร์กระสุนในหลอดและรังเพลิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องความปลอดภัยไม่ต้องห่วงนะปลอดภัยแน่นอนครับ ประเด็นที่สองปืนตัวนี้นะครับ มีทะเบียนป สี่เรียบร้อยนะครับได้รับอนุญาตจากหน่วยงานรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอกสารทะเบียนปืนทุกอย่างถูกต้องครบตามกฎหมายนะครับ ประเด็นที่สามนะครับขอขอบคุณนะฮะท่านผู้ใหญ่ใจดีนะฮะที่อนุญาตให้นำปืนกระบอกนี้มารีวิวนะครับ เพราะว่าปืนกระบอกนี้คุณภาพค่อนข้างสูง ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ขอบคุณไปอย่างสูงนะครับ มาดูเลยว่าวันนี้นะครับผมเอาตัวไหนมาให้ดูนะฮะก็เห็นกันอยู่แล้วล่ะนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Product นะฮะของ Remington นะฮะตัวนี้เป็นโมเดลพันร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นปืนที่ยาวมากนะฮะและคุณภาพดีมากนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูทีละส่วนนะครับ ไล่ตั้งแต่ลำกล้องนะฮะตัวนี้ลำกล้องนะครับ ยี่สิบแปด นิ้วนะครับ มีศูนย์ด้านหน้าเป็นศูนย์แบบลูกปัดนะครับ ลำกล้องกะโหลกเป็นเหล็กนะฮะเหล็กล้วนๆนะครับ ขึ้นรูปนะครับ และรมดำสวยงามนะครับ ชุดลั่นไกนะครับ ใน Remington รุ่นหลังๆจะเป็นพลาสติกนะครับ ทั้งหมดเนี่ยแต่ตัวนี้นะครับทั้งไกทั้งชุดลั่นไกเนี่ยยังเป็นโลหะอยู่นะครับ แล้วก็กระโจมมือพานท้ายเป็นไม้จริงนะฮะ ตัวนี้เป็นขนาด สิบสอง เกจนะครับลำกล้อง สอง สามส่วนสี่ นิ้วนะครับ บรรจุได้สี่บวกหนึ่งก็คือในหลอด สี่ นัด ในรังเพลิงอีกหนึ่งนัดนะครับ เป็น ระบบปฏิบัติการเป็น semi auto หรือว่าใช้แก๊สนะฮะในการบริหารลูกเลื่อนนะครับ คือขึ้นลำแค่ครั้งแรกแล้วนัดต่อไปยิงได้อัตโนมัตินะครับ ก็คือกึ่งอัตโนมัตินี่เองนะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ detail อ่ะลืมบอกไปนะครับ ปืนตัวนี้นะครับ Made in นะครับ ยู เอส เอ คือ Remington นะครับ เป็นบริษัทที่ตั้งอยู่ใน ยู เอส เอ นะครับ ถือว่า เป็นปืนที่มียอดขายไม่ตกต่ำนะฮะ ใช้งานได้ตลอดนะครับ แล้วก็เป็น standard นะครับ จะมี safe นะครับ อยู่บริเวณโก่งไกด้านหลังนะครับ นี่นะครับ สังเกตได้ง่ายนะครับ safe จะเป็นยังไง ถ้าเรามีสีแดงตรงนี้นะครับ แปลว่าสามารถเหนี่ยวไกได้นะครับ ถ้ากดไปสีแดงไม่มีแปลว่าไม่สามารถยิงได้นะครับ ตัวนี้นะครับลิ้นด้านล่างนะครับ จะไม่เหมือนกับ ระบบ pump action นะครับ คือ pump action เราสามารถกดตรงนี้เราสามารถบรรจุกระสุนได้เลยนะครับ แต่ตัวนี้จะต้องกดที่ลิ้นสีขาวนี้ก่อนนะครับ ช่องบรรจุกระสุนถึงจะเปิดนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับเป็นคันรั้งนะครับสำหรับขึ้น ลำในในนัดแรกนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูวิธีการใช้งานคร่าวๆนะฮะ วิธีการใช้งานนะครับก็คือเปิดรังเพลิงก่อนนะฮะ นะครับอย่างนี้นะครับเอานัดที่หนึ่งนะครับใส่ไปนะครับ แล้วก็กดตุ่มด้านล่างสีขาวนี่นะครับ ก็จะบรรจุกระสุนนัดที่หนึ่งอยู่ในรังเพลิงแล้วนะครับนัดที่สองนะฮะกดเข้าไปที่สีเงินนี่นะครับ กดและดันเข้าไปฮะ ทุกนัดนะฮะต้องกดสีสีเงินนี่ก่อนนะครับ ไม่งั้นจะไม่เข้านะครับถ้ากดด้านบนนี่นะฮะไม่เปิดนะครับกดนี่นะครับ อ่า อันนี้เป็นลูกดัมมี่นะครับคือเราจะไม่สามารถเหนี่ยวไกได้ต่อเนื่องนะครับกรณีที่เรายิงนัดที่หนึ่งนะครับกด safe นะฮะ ยิงนัดที่หนึ่ง ครับ เมื่อเกิดการระเบิดด้านในมันก็จะดันกระสุน ดันปลอกออกนะฮะแล้วกระสุนนัดต่อไปขึ้นมานะครับ นี่นะฮะ อ่า ขึ้นอย่างนี้นะครับช้าๆนะครับ นัดที่สองนะฮะ นะครับระบบการทำงานนะฮะ อ่านะครับ อ่านัดสุดท้ายนะครับ พูดง่ายๆกันแล้วกันนะฮะคือขึ้นลำครั้งเดียวและยิงได้ต่อเนื่องนะครับ หลายๆท่านนะฮะการที่เลือกใช้ลูกกระสุนมีผลกับปืนชนิดนี้นะครับถ้าเป็นกระสุนที่ เกรดต่ำนะฮะ ดินปืนที่ค่อนข้างอ่อน อาจจะมีผลในการยิงและทำให้ติดขัดได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ครอบครองปืนชนิดนี้อยู่แนะนำให้ทดสอบยิงสักสิบยี่สิบนัดให้รู้ว่าปืนเราใช้กระสุนยี่ห้อไหนนะครับเพราะปืนแต่ละชนิด การทำงานจะต้องแน่นอนนะครับเมื่อเกิดเหตุขึ้นมาจะต้องใช้ให้ปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็เป็นการ เอามาให้ดูคร่าวๆนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปจะ ถ่ายบริเวณใกล้ๆให้ดูนะครับตัวนี้ก็เป็น Remington โมเดล หนึ่งพัน นะครับขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ใครที่ถูกใจนะฮะรุ่นนี้ก็ไปหาครอบครองนะครับขอใบอนุญาตให้เรียบร้อยแล้วไปหาครอบครองไว้นะครับส่วนช่องผมนะใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe ให้ด้วยนะครับทุกกำลังใจที่ท่านให้มานะครับมันเป็นแรงผลักดันให้เราเดินต่อไปในการทำคลิปนะครับ มันเป็นไปไม่ได้นะครับที่ทำให้ท่านถูกใจในทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำ ถ้าถูกใจ ก็ยินดีที่ทำให้ท่านมีความสุขแต่ถ้าทำให้ท่านไม่ถูกใจผมขอ ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะมันเป็นธรรมดาที่ต้องมีคนรักและคนเกลียดไปพร้อมๆกันนะฮะ สนิมเน่า Channel สวัสดีครับผม